คนมันแซบก็ต้องคู่กับของแซบถึงจะถูก กับเมนูที่ confirm เลยว่าแซบสะท้านแถมทำง่ายไปอีก เมนูไข่เจียวต้มเล้ง เริ่มแรกตอกไข่ 8 ฟองปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็เทลงกระทะทอดเป็นไข่เจียว แล้วก็ค่อยๆ แบ่งทอดเอานะทีละรอบ 2 รอบก็เสร็จแล้ว พอไข่เจียวของเราสุกได้ที่ก็นำขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมัน และระหว่างนี้เราก็เตรียมทำน้ำซุปกันเลย ใส่ซุปก้อนเพิ่มความอร่อยไป 1 ก้อน แล้วก็น้ำปลาอีก 5 ช้อนโต๊ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็หั่นไข่เจียวที่ทอดไว้เมื่อกี้เป็นชิ้นพอดีคำ เล็กบ้างใหญ่บ้างขนาดกำลังพอดี หั่นเสร็จแล้วก็เทไข่ลงหม้อได้เลย ตามด้วยใส่พริกขี้หนูทุบลงไปอีก 1 ถ้วย แต่ถ้าใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้ คนเบาๆให้เข้ากันจากนั้นก็ปิดไฟ บีบมะนาวลงไปทั้งหมด 4 ลูก จบท้ายด้วยโรยผักชีฝรั่งซอยเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ยกให้เป็นเมนูที่ทำง่ายแถมขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยาก ได้สดตอนร้อนๆนี่คล่องคอสุดๆ ส่วนความแซ่บไม่ต้องพูดถึงให้ 10 เต็ม 10 ไปเลยจ้า